ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ จังหวัดนครราชสีมา รวมพระ ภิกษุทั้งหมด ห้าสิบรูปนะครับวันนี้ ได้ตรวจออกตรวจเยี่ยม วัดป่าล้านบุญคงธรรมนะครับ ตำบลหนองแจ้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนอุบาสกอุบาสิกานะครับ ที่ วัด บ้านเสมาทอง วัดบ้านบุเสมานะครับ ก็ออกมา ต้อนรับทาง เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนศาลาอนุสรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบปีของหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตก็ ท่านเจ้าอาวาสวัด ป่า ล้านบุญคงธรรมนะครับคือพระครูสมบัตินะครับบุญชู ท่านเป็นคนที่เริ่มก่อสร้างมานะครับก็ ยังไม่แล้วเสร็จ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ก็มีเจ้าหน้าพระสังฆธิการหลายรูปที่เดินทางมาร่วม ในครั้งนี้ด้วย จริงๆแล้วทางหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดได้ออกประชุมเมื่อวานนี้ ก็ได้บอกว่ามีภารกิจการงานด่วนก็เลยไม่ได้เดินทางมาด้วย ก็มีเจ้าหน้าพระสังฆธิการหลายรูปไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ หลวงพ่อพระครูกิติศิลโสพล อาจารย์อำเภอบัวใหญ่ตามที่เรารู้จักกันแล้ว แล้วก็มีอาจารย์เจ้าคุณมงคลรัตนสุธี เจ้าคณะอำเภอปะทาย ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดสารสารลอย แล้วก็มีอาจารย์พระครูโสภิตพรหมคุณ รูปต่อจาก หลวงพ่อสุเทพของเรา พระครูสุทิศพรหมคุณเจ้าคณะอำเภอนนแดง แล้วก็รูปต่อไปก็เป็นอาจารย์พระครูพิสารปัญโยภาสเจ้าอำเภอคง นี่ก็พอจะรู้จักกันอยู่เนาะ พระครูอรัญธรรมพรเจ้าคณะตำบลเมืองเมืองคงบ้านปราง แล้วก็มีท่านอาจารย์พระครูพระครูบดิกาประจง นี่รูปหลัง พระครูบดิกาประจงถาวโรเจ้าคณะตำบลเทพาลัย แล้วก็อาตมาภาพพระครูปราธนภัทรอุตตมปัญโย เจ้าคณะตำบลนนแดงแล้วก็ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัด ได้มาร่วม ออกตรวจเยี่ยมด้วยแล้วก็มีหลวงพ่อพระธิการประเสริฐเขมาจาโรเจ้าวาดวัดป่าห้วยสมบูรณ์ อีกหลายรูปที่เป็นเจ้าหน้าพระสังฆธิการเจ้าวาด ที่ออกตรวจเยี่ยมด้วยกัน ก็มีหลายรูปหลายท่านด้วยกัน นำกราบพระเสร็จแล้วก็จะได้ หลวงพ่อได้ ชี้แนะแนะแนวและให้ถวายกำลังใจให้กับเจ้าวาดแล้วก็ญาติโยมทุกคนด้วย
พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้กราบครูบาอาจารย์พร้อมกัน หนึ่งสองสามกราบ กราบ กราบ ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อได้ พูดคุยกับคณะญาติโยมก่อน
ขอโอกาส พระเถรานุเถระ และ เจริญพร โยม แต่ตามปกติเคยพบเคยปะอยู่มันต้องฟัง พวกพระครูพวกเจ้าคุณเพิ่นเนาะ ไปนี่คือที่เรา
ครับสำหรับ
ที่มาที่ไปพ่อสังเกต
พระครู สุเทพนะครับ เจ้าคณะ
คือ
อำเภอบัวใหญ่นะครับ
วัดนี้
วัดหนองกระทุ่มท่านก็กำลัง
ที่แรก เพิ่นถวาย
สนทนาธรรม
ถวายจักไรสองไร่สองไร่
กับ ญาติโยมนะครับ
สองไร่สองงานนี่จักไร่โยมแดง ฮะ
สองไร่สามงานครับ
สองไร่สองงานเพิ่นถวาย นอกนั้นก็ซื้อ ก็มีส่วนร่วมนำไร่หนึ่ง เพราะว่า บ่มีมรรคฐานเนาะ
ครับสำหรับผู้ถวายที่ดินคนแรกก็คือคุณแม่หนูไลการเพียรนะครับ
แต่บ่บ่มีมรรคฐานก็อยากซอย
ท่านถวายที่ดินไปสองไร่สามงานนะครับ
อยากซอยสร้างเป็นวัดเป็นว่า อันเพิ่นมาบ่มี
ต่อจากนั้นก็ญาติโยม
ไม้ป่า
ทุกๆท่านก็ร่วมซื้อถวายมั่ง
อาจารย์สมบัติอาจารย์สมบัติเพิ่นมาจากอำเภอสร้าง
แล้วก็จัดผ้าป่าจัดกฐินนะครับ
เพิ่นไปหา
ซื้อขยายที่ดินเพิ่มเติม
ก็เลย บ้าน งานผู้เฒ่าใส่ผู้เพิ่นก็เลย
ณตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ
เอาให้มาเบิด
โดยประมาณนะครับ
เสา เสามันเหลือจากจากสินน้ำนี่เท่าไหร่ครับคนรู้จักมือบน ไม่ยอมแดง <laughs> คนใหม่มามาเห็นนี่จะที่หามือเพิ่นจะค่อยเบิด ไม้พวกไม้ เสาไม้หยังเขา มาจากน้ำทมบางนี่ก็คือ มันซอยซอยกัน อืมบางบางครั้ง ยามยามยามมีก็ได้ให้แต่เพิ่นไปหา ยามบ่มีก็บ่ได้ให้แต่มันบ่มีตลอดไปเด้อ แนวบ่มีบารมีคือพวกเจ้าคุณเพิ่นเนาะ อืม เพิ่นไปในเพิ่นก็ได้บางเฮากันผีบ่ตายโยมบ่ตายก็บ่ได้เด้อบางสกุล นี่บางสกุลมาสร้างวัดได้นี่ <laughs> ได้หาได้สิบโยมเพิ่น อ่า ให้ไปเป็นประธานหม่องนั้นหม่องนี้ ก็ได้ มาซอยหันซอยนี้คือบ่ได้ไปใส่จังไดว่าซั่น มันเหลือค่าน้ำมันว่าก็ได้มาซอย ซอยวัดนั่นซอยวัดนี่ไป คือซอย อันนี้ก็
ครับสำหรับท่านที่ สนทนาธรรมอยู่ก็คือพระครูสุเทพนะครับ เจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่นะครับ
แต่ว่าสร้างบ่ได้
วัดป่าหนองกระทุ่มนะครับ
อนุญาต เดี๋ยวนี้ขอกำลังขอตั้ง ตั้งวัด เป็นไงได้ยินข่าวว่าสิมาไป
ครับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการไปร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้กันนะครับ
ต้นไม้ กิจกรรมปลูกต้นไม้
ครับตอนนี้ก็จะร่วมทางคณะสงฆ์นะครับ ออกตรวจเยี่ยมก็จะร่วม
มามาคนคน
ปลูกต้นไม้กันนะครับ
อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปเด้อ นี่เป็นอนุสรณ์
ออกจากวัดนี้ไปไม่ต้องเข้ามาหรอกวัดนี้เข้ามาลึก
ไปรอนนทองหลาง
ไปรอนนท์เดียว
ทำบุญร่วมชาติ ทำบุญร่วมชาติ
ท่าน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 
ทำบุญร่วมชาติกับอาจารย์เจ้าคุณครับ
พูดพูดต้นพูดไป
อาจารย์อาจารย์ต้นนี่
ต้นไป เอาดินลงก่อนเอาดินลงก่อน
เอาดิน
ท่าน เจ้าคณะอำเภอเมืองคงครับผม
ถูกแล้ว
นะ
ถูกแล้ว
จำจำต้นไว้
ต้นไม้ตายแสดงเจ้าวัดเจ้าน้ำเพิ่ม
อ่ะโอเค เอาพูดพูดฟังด่วนโยมไปปลูกข้างพุ่น ไม่ขาปลูกพุ่นไป
เจ้าว่าตัวมาทั้งคุณ
สำหรับทางนี้ก็เป็น แม่ขาวนะครับแม่ขาว วัดป่าล้านบุญคงธรรมนะครับ ปลูกต้นไม้กันนะครับ
เพิ่นขุดแล้วอันฝนตกใส่นะ เอานั่นพอดีแล้วเพิ่นก็นั่นดอก แต่เพิ่นเอาขุดใส่เอาดอก
เอ้ามันมีแล้วอันนั้นจะได้แบบมีเสียง เสียงมาจากแม่ว่า
สำหรับวันนี้ก็อิ่มบุญกันทุกท่านนะครับอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงวันนี้ก็คือเป็นการเสร็จพิธีนะครับหลังจาก ร่วมกันปลูกต้นไม้แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมบุญ หรือว่าท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ สุขสบายดีกันทุกท่านนะครับ ทั่วหน้านะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพงก็ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ทางวัดน้ำในเด้อครับเด้อพี่น้องวัดป่าแห่งใหม่ณจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นวัดป่าล้านบุญคงธรรม บ้านบุเสมาบ้านเสมาทองนะครับตำบลหนองแก้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาของเราอีกวัดหนึ่งเป็นวัดแรก ในในเขตจังหวัดนี้นะครับ ครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ